โบราณนี่ไหม
<laughs> สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายหนุ่มเสกนะคะ
ก็เดี๋ยว
เช็คเอ้ยเยอะเยอะเยอะ
โอ้ เช็คช่องพายตรงนั้นเหรอ
วันนี้ ก็เหมือนเดิมนะคะ มาเก็บ มูลช้างให้พ่อพายนะคะ
ที่ว่าช่องพายเขาเงิน
เวลามาทำจานชื่อนะจางว่าใช้ของที่เขาเอเขาเอมาเลย เวลาเราอาจารย์ลืมไป
ทำอะไรคะ
ก็เก็บ
มามา
อึคุณเสกครับวันนี้ครับเหมือนเดิมครับ
ลีลาอีกแล้วครับพี่น้อง
ครับลืมนะครับ
เจ้าลาตาตนอนนะจ๊ะ
หันไปหาความสบายแล้ว
เดิน มากันมา
พ่อพายค่อนข้าง
มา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 เบนมา
หวง มูลตัวเองนะคะ
มาขึ้นมาเนี่ย เบนมา ลาตาตนอนลมกันเยียบรถที่สมงาน มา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 เย้ มา มา เอาบ้าง มา ฝึกไว้ฝึกไว้
กินจูเด้เขาจะมาหมดแล้วผม
ฮะ
กินจูมาหมดแล้วผมไม่มาพุ่งเลย
มาขึ้นมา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  มา
เริ่มบอกไม่ฟังแล้วนะคะ คุณตาเรียกมาไม่ยอมหันมาเลย
มามา เบนมาขึ้นมา
หวงครับหวงแล้วหวงอึแล้ว
มาขึ้นมาเบนมา
เวครับ
นักเลงแล้วครับ
น้ำมันก็ค่อนข้างไหลแรงมากเลยนะคะ
ออกแนวนักเลงแล้วครับ
ทำให้พ่อพายหงุดหงิดอารมณ์เสียโมโหนะคะ
มาขึ้นมา แน่ แน่
เออ
โอเคเจ้า มา มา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 ขึ้นมา มาขึ้นมา เบนมาขึ้นมา มาขึ้นมาจัดไอ้ดีปล่อยขึ้นมานะ มาขึ้นมา เบนมาแล้วมา มามาเออ
วันนี้ก็ได้กล้วยแล้วก็มะม่วงหวานๆมาให้พ่อพลายกินอีกเช่นเคยนะคะ
กล้วยตอนนี้สุกเยอะเลยครับลุงเต็มเลยครับเห็นไหม
มะม่วงที่พระอาจารย์ให้มาก็เริ่มสุกแล้วนะคะ
ข้อนั้นเอาบีถึง
พอแล้วว่าตัวเจ้า มามา
เดี๋ยวจำที่หาเจ้าอยู่จำเสียด้วย
เบนมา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 ลงมาเบนมา เบนมา
ไม่แม่แม่น้าแม่ไอ้บุญเออ เดี๋ยวมันจะเติมเปลี่ยนเนาะ
มามาเบนมามา
โอ้เนี่ยนะ
มามา
ไอ้เก่งสู้ไม่ล่าหาสู้น้องเจือ อยากเก่งสู้ว่าสุด ช่วยด้วยพี่ดีเนาะทำไมเก่งดี เออ
มามามา
ไม่เวลาให้เบรกคอกลางในบี้บาง
ล้างด้วยล้างมา
ตอนนี้ ควานช้างก็กำลังวางแผนเก็บมูลช้างอยู่นะคะ
เฮ้ย มาเลยมา
เขาค่อนข้างที่จะเลือกคนเก็บนะคะ คนไหนไม่ให้เก็บเขาก็จะ ทำใส่นะคะ
เบนมามา เจ้าอยู่ทางไหนอยู่ในไหนผมเป็นเท่าเจ้า
โอ้กอดดูทางกอด
มา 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 เฮ้ย
จับนมเลยเท่า จับนมดิ
มามา
อันนั้นมันเป็นน้ำเปล่ากับน้ำแข็งลงไป มัน บังคับไว้เด้มันก็โดนกับแดดเนาะ
เฮ้ยกูเคยนอนในใหม่เนี่ย
ชาเขียวอ่ะที่กินสีมันเข้มนะ
วันนี้ร่าเริงหรือโมโหคะคุณตา
กึ่งกลาง ทั้งสองอย่าง
มะม่วงนะครับ ไว้หลอกล่อเขานะครับให้เขาหมุนมากิน กล้วยกินมะม่วงนะครับ
ส่วนอันนี้ก็ลูกชิ้น
ถ้าไม่มีของล่อก็ไม่ยอมหันนะคะ
ยากเลยครับโอ้ขนาดมะม่วงล้างให้อย่างดีเลยครับนี่เห็นไหมโอ้ยเวลาอยู่เฉยๆกินดีกินดี พอเราจะเก็บมูลนี่
เออ
ต้องมีเทคนิคนะครับพูดง่ายๆก็คือแบบว่า
หน่วยสวัสดนั่นหน่วยสวัสด ปั๊ม หน่วยสวัสด
เทคนิคในการเข้านะครับ
ลูกอยู่จุ่ม
ล่อหน่วยล่อ
พื้นที่เร็ว
เราก็ ไม่ได้ ทำร้ายเขาแต่อย่างใดนะครับ ไปหมดยังนะเยี่ยมคู่จากการที่ช้างตกมันนานๆจะเป็นการ สะสม เชื้อโรคนะครับ คือน้ำมันที่ ไม่สามารถปลดปล่อยออกจากสัตว์ได้แล้วก็ชาติมา เราจะทำได้ครับ ครับพอทานเสร็จก็ ถึงเดือนแล้ว เดือนกว่าแล้วนะครับผม
เดือนนี้ก็เดือนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็หยุดแล้ว
ก็ เป็นที่ ยังหนุ่มด้วยนะครับ
ไปดิตรงนี้
น้องกับจีจ้าน้อง
เดี๋ยวตามกี่เทื่อบ้านหัวจื้อโลจริงคือ
ตอนนี้ก็ จะคาดใกล้เสร็จแล้วนะคะ
ตาขวาง
เดี๋ยวนี้มึง
อารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม ต้องระมัดระวัง
ก็เส้นครกอะไรเจ้า
แต่ก็ ทีมงานก็ ใช้ความคุ้นเคยนะครับคุ้นเคยในการที่
เชียร์วัดเชียร์เลย
เข้าทุกวันนะครับเข้าทุกวัน ไอ้จะได้นิดนึงเอา กินกาแฟแล้วพบไล
มาแล้วครับ เนี่ยคือเนี่ย แต่จูเจ้าเบ้เชียร์แล้ววัดเชียร์เจ้าเลย เออ เชียร์แล้ว
เดิน
อันดาอันดา
มาเลย
เอาลงทำท่าขูดดิ ทำท่าขูดขูดข้างหลังให้หันไปนู่น
เดิน
เออ
เดินเลย
เออ
อ่ะสวยแล้วโอเคได้แล้วแค่นี้แหละ
อันนึงสะอาด
ล้างมาเร็ว
อันนึงโปรด
ล้าง
โปรดว่ะ
เดินล้างเร็ว
เอาเลยข้างหลังตาน่ะ เออ ให้ลูก
ตอนนี้ไม่อยากให้ค่าแล้วนะคะ
เออคุณเธอเอาไปเลยเลย อะไรบ้างดูเลย
มาดูเลย
ก็เหลือแต่ทางโน้นนะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องพลายหนุ่มเสกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ ขอสวัสดีค่ะ
เดินเลยเดินล้างมา